เฮ้ย
เฮ้ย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 ช่วยเลยค่ะ
ดูดิเขาแรงว่า
เฮ้ย น้ำมันเบิ้มเลย เอามาชูเอาชูมา โอเคโอเค โอ้โหยุงเยอะมากเลย อ่ะเดี๋ยวเข้าอ่ะ ผมจับผมเขาเนี่ยผมก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะทุกคน เพราะว่าเขาเนี่ยอายุเยอะกว่าผมนะ ข้าวนี่ร้อนๆเลย เอาเอา สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมช่องจินดา Channel อีกเช่นเคยเลยนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมได้มาหาแม่น้องพัดอีกครั้งนะครับ แม่น้องพัดกับน้องพัดนะครับผมก็ได้เอากับข้าวที่ผมทำมาวันนี้นะครับ เอามาให้แกกับน้องพัดนะครับ ก็วันนี้น้องมอสไม่ได้มาด้วยนะครับ ก็ลุยเดี่ยวกับน้องข้าวโพดเลยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้น้องข้าวโพดมากับผมนะ ก็น้องมอสเนี่ยอยู่กับแม่ที่ไร่นะทุกคน ก็วันนี้ก็ไม่ได้มาด้วย ก็ไม่เป็นไรวันนี้เรามากันสองคนก็ได้เอาข้าวของที่กับข้าวเนี่ยน้องมอสก็ได้ทำด้วย แล้วก็น้องข้าวโพดได้ทำด้วยนะครับผม ก็วันนี้ตั้งใจมากๆเลยที่จะเอาของมาฝากแกนะ ไม่รู้ตอนนี้แกเป็นยังไงบ้างนะทุกคน น้องพัดเองก็ผมมาหาแม่เขานะ ผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะ ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกขั้นตอนนะทุกคน ก็โอเคเดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปมากเลยนะทุกคน เรามานี่ก็ประมาณ5 โมงอะยุงก็เยอะมากๆเลยครับผม ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไปรับชมคลิปเลยครับผม ป่าแถบนี้ถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่นะทุกคน ก็ยังเขียวขจีนะ แล้วที่ตรงเนี้ยเหมือนกับว่าเป็นไร่เก่านะ สมัยปู่ย่าตายายนะตัวที่ตรงนี้นะแม่ผมเคยบอกนะว่าตรงเนี้ยจะมีต้นขนุนต้นมะม่วงด้วย แล้วก็มีต้นมะขามด้วยทุกคนนี่ไอ้เส้นทางก็เป็นเส้นทางเก่านะคนสมัยก่อนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยทุกคน แต่ผมสงสัยอยู่อย่างเดียวแหละ มันมีเชือกอะคล้ายๆเชือกอะไรสักอย่างเนี่ยทุกคน ไปไหนแล้วอะอ๋อยังอยู่นะ นี่ทุกคน แขวนอยู่ต้นไม้เนี่ยทุกคนเจอไหมเชือกนะเจอไหมแต่ผมเนี่ยไม่กล้าจับนะทุกคน โอเค เดี๋ยวค่อยๆเดินนะ เราจะไม่ส่งเสียงเยอะนะทุกคน ค่อยๆเดินนะ ก็คือต้องบอกว่ารอบก่อนที่ผมมาส่งน้องพัดเนี่ย ก็แม่เขาเนี่ย ผมยังได้ชักจูงแม่เขาแต่แม่เขายังไม่ยอมไปกับผมนะเพราะวันนี้ผมเอาข้าวของมาให้จะชักจูงเขาอีกรอบหนึ่งนะเราจะเอาน้องไปเที่ยวบ้านด้วยนะทุกคน แล้วก็น้องกะปิเนี่ย ผมมารอบก่อนเนี่ยก็ไม่เจอนะ แต่ว่าเขาเนี่ยบอกว่า เขาอะแม่เขาบอกว่าเขาเนี่ยไปกับพ่อเขานะไปหาของป่าเขาบอกไม่ต้องเป็นห่วงนะ น้ำตรงนู้นก็ไม่มีกินแล้วทุกคน แต่ว่า ขวเบาๆเบาๆก่อน หนึ่งกาเช็ดทั่ว ฮะ หนึ่งกาเช็ดทั่วเสีย ขว ไปเดินเบาๆ
ผมโอ้ได้
ยุง
อืม โอ้ได้
ชินะชินะ ซูมดูก่อน เหมือนเห็นกองไฟแวบๆเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 ช่วยแล้วก็ ช่วยแล้ว
นูรีเขาแล้วก็
โอ้ดูนะ โอ้ เฮ้ย น้ำมัน เบิ้มเลย โอ้มาชูเอาชูบา โอเคโอเค ชูบานะ ดูบากันดิ ทุกคน ตอนนี้แม่เขาไม่สบายนะน้องบอก โอ้โหตัวร้อนจีเลย น้องข้าวโพดถือกล้องให้พี่ก่อนนะ
เออ
โอ้โหดีนะเขาก่อไฟไล่ยุงด้วยไปไข้ป่าหรือเปล่าไข้ป่าหรือเปล่าไม่รู้ทุกคน โอ้โหน้องตัวเล็กนี่วิ่งมาหาผมใหญ่น้องพัด โอ้โห พอดีเลยผมเอาเข้ามานะ
นี่ก็ชูเสื้อ
เดี๋ยวชูก็ชูก็ชูก็ โอ้โห เนี่ยผมเอายามเลยทุกคน นี่มียาแก้แพ้กับยาพารานะ นี่ เดี๋ยวจะให้แกกินน้ำก่อนนะเผื่อแกขัดน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคใช่ โอเคใช่เดี๋ยว ผมให้แกกินน้ำก่อนนะเผื่อ เจาะไว้นะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้น้องเขาเพื่อนจะตั้งกล้องให้ผมก่อนนะ เพื่อตั้งกล้องน้องเด้อ โอ๊ย แกะข้าวมาก่อน แกะข้าวมาก่อน เดี๋ยวจะป้อนข้าวให้เขา ซาวิมีก่อ ซาวิมีก่อ มีลาบนะ ลาบดีนะ ผมทำไม่เผ็ดนะทุกคน ก็มีพริกหยวกนะ เดี๋ยวแบ่งให้ โอ้ ข้าวนี้ผมเอามาร้อนๆ เลย
จะจบกัน
เออ ยุงเยอะมากเลย เอาใบไม้ ใบอันนี้หน่อยขวะ ไปใส่หน่อยให้มีควันนะ ยุงมันเยอะมากเลย เป็นไข้ป่าเปล่าไม่รู้นะ
เอาผ้าห่มมาให้ เออ เฮียยามิลบิมาตากูยิตาวอ
ไม่มีผ้าห่มกับมือ โอ้ ปิดวัด มือก็มือมันอยู่นิ่งๆ นั่นแหละ ไม่ต้องอันนี้ ยังไม่ได้เตรียมผ้าห่มอะไรมา ยังไม่ได้บอกให้มีผ้าห่มไง เดี๋ยวก็จะตักข้าวก่อนนะทุกคน เดี๋ยวไส้หมู เดี๋ยวผมจะตักลาบให้ ขวะ เออ เอาน้ำมาให้น้องๆ หน่อย อันนี้ต้องกินแยกกับแม่นะ เอาน้ำขวดใหม่มาให้น้องพัดด้วย อันนี้กินร่วมกับแม่ไม่ได้ แม่ไม่สบาย เอา เอออะ
เยอะเนาะ
เยอะเยอะ เอา เอา โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะป้อนข้าวให้แม่เขานะ แต่ว่าคาดว่าแม่เขาอะน่าจะกินข้าวไม่ค่อยลง แต่ว่าให้เขากินเพื่อที่จะกินยาได้นะ เนอะ อ๋อ เอาถุงเยอะๆ เชีย โอ้โห ยุงเยอะมากเลย อ่ะ จะว่าข้าวอ่ะ ผมจับผมเขาเนี่ย ผมก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะทุกคน เพราะว่าเขาเนี่ยอายุเยอะกว่าผมนะ ข้าวนี่ร้อนๆ เลย เอา เอา เอา
เอาไปไปรีบเอาไป
เอา เอา กินเลย เอา เดี๋ยวสิ
เออ ไปจุดอะบอ
ยุงเยอะมาก ไว้เอาใบไม้ใส่ เออ น้องโพสใส่ใบไม้ยัง
เดี๋ยวได้
เออ
แต่เออ เยี่ยมเลยเนอะ ไอ้หยด
กินเยอะๆ นะ
เอา เอา บาลี
เอาเสร็จแล้วอะ เสร็จแล้วอะ
เอาบาลี
เขาบอกว่าบาลีพอนะ แต่ผมจะให้เขากินอีกนิดนึงนะ ให้ข้าวลงท้องอ่ะทุกคน เอาเสร็จแล้วอะ
บาลี พอบาลี
ไข่ต้มอยู่เว้ย
这不一般的不都是是来嘛不也干不能说个。
เขาบอกว่าขอบใจมากนะที่มาดูแลเขาทุกคน ผมตั้งกล้องไกลไปนะ เพราะว่าขาตั้งกล้องผมเนี่ยไม่ค่อยดีนะทุกคน อันนี้คือผมตั้งอยู่ในก้อนหินนะ คือทางมันขรุขระมากๆเลยทุกคน โอ้ยเจ๊ โอ้ยเจ๊ โอ้ยเจ๊อะ
บาลี
เขาบอกเขา โอ้โห ถ้าเปิดไม่ได้ไม่บอกพี่ วันหลังบอกพี่นะ ดูน้องถ้าเปิดไม่ได้อะ นี่ กินเยอะๆนะ กินเยอะๆหรือเปล่า ได้กินข้าวบ้างยังก็ไม่รู้นะ ผมเองก็ว่างตอนเย็นด้วย
นั่นน่ะของใคร
你不会那个吧？ อันนี้โอดาเผลอ ถ่ายโอดาเผลออะ
เทวดาเผลอโอยา
ผมถามว่าลูกเขาอีกสองคนไปไหน เขาบอกว่าอยู่กับพ่อเขานะ กลับไปอยู่กับพ่อเขาแล้ว เยอะ เยอะค่ะ จ้ะ โอเค โอดา ไอ้เหี้ยนะ นะโอ เดี๋ยวก็ละอ่ะ โอเดี๋ยวนะพูดที่อ่ะ มันพูดอยู่อ่ะ พวกเอาน้ำส้มมาให้น้องพาอีกคนนะ ไอ้เหี้ยนะ ยังไม่ทันกูเนอะ เลอะ อูนั่นทันได้ยังเชีย นะโอ เบิ้ลอะไรไทย เทเสโอละมา ผมบอกว่าทำไมไม่ไปอยู่ น้ำอะไรก็มีกินนะ เขาบอกเขาไม่ไปอยู่นะ อายุนะ เนี่ยผู้คนซื้อไทยพระยาอ่ะ เด่นเนี่ยเพลินอ่ะ เด่นเนี่ยบวนนะ ไทยโอเลอ เลอของชาติพระยาอ่ะ เขาพูดไม่ค่อยไหวทุกคน เขาบอกว่า ผมถามว่าน้องเนี่ยไปอยู่กับ กลับไปอยู่กับพ่อนี่นานยัง กลับไปอยู่เขตชายแดนฝั่งพม่าที่เขาเคยอยู่เนี่ยนานยัง เขาก็ส่ายหัวอย่างเดียวทุกคน ก็ผมจะให้เขาพักก่อนนะ เพราะว่าเขาก็ไม่สบายทุกคน แต่ว่าเขาไม่สบายเงี้ย ผมไม่ทิ้งเขาหรอกนะ ทิ้งไม่ลงอะ รอให้เขาพักไว้นิดนึง เดี๋ยวผมเนี่ยจะแบกน้องข้าวโพดกับผมเนี่ยจะแบกเขาลงไปที่บ้านนะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่สบาย อีกอย่างอยู่กับน้องพัดแค่สองคนนะทุกคน เอาบะแจ้มเหรอ อ๋อ ไอ้โยเกียนะบอกเอาเลย สะดุ ชูเยอะทั้งนี้ เสียงอะไร โอ้โห ยุงนี่คือเจียวจ้าวมากเลยทุกคน
นึกว่าใช่
เนื้อซ้ายยืนน้องก่อ ซ้ายยืนก่อ ผมถามว่าคิดถึงผมไหมน้องบอกคิดถึงนะ เนื้อซ้ายยืนนะป้าก่อ คิดถึงพ่อไหมคิดถึงนะทุกคน ก็เด็กนะ ต้องมีความคิดถึงพ่อแม่เป็นธรรมดานะทุกคน วันที่ผมมาส่งน้องเนี่ย น้องเนี่ยไม่ยอมกลับกับผมนะก็คืออยากอยู่กับแม่นะทุกคนก็คือผมเข้าใจนะเด็กมันติดแม่นะ อ๋อวิลิกา โอเค อุ้ย น้องข้าวโพดถ้าน้องไม่กินก็ปิดฝาให้น้องก่อน
โอ้แต่เชียอ๋อไหน
โอ้โอ้
โอ้พี่ใช่
โอ้มาปะเดี๋ยวแมลงอะไรจะเข้าไง น้ำมูโอมาว่าพายใหญ่อ่ะ พวกโอมาแต่ละ ผมถามว่า แม่เนี่ยไม่สบายนานยังหรือว่าเพิ่งเป็นไข้นะ เขาบอกว่าเพิ่งผมถามว่าเพิ่งเป็นไข้เหรอเขาก็ส่ายหัว เดี๋ยวนี้น้องพันธุ์นี่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจากับผมนะทุกคน ยุงนี่เยอะมาก ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดละไปสุ่มไฟหน่อยนะข้าวโพด โอ้โหตุ๊กแกป่าร้อน ให้เขาพักฟื้นอีกนิดหน่อยทุกคน ใส่ถุงแล้วก็ อากาศก็ร้อนมากนะ <laughs> เดี๋ยวคุยเชื่อเชีย คุยเชื่อเชีย แม่ปวดหัวเดี๋ยวคุยเชื่อรีบไปแม่ก็คุยเลย ผมสั่งน้องพันธุ์ให้นวดผมนวดหัวหน่อยนะ ป้าที่น้องกินอะไร ใบ ลุย โอเคแค่เบาๆเบาๆ รอให้แก <coughs> เนี่ยหายดีให้มันดีขึ้นหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวผมน่ะจะแบกเข้าไปกับน้องข้าวโพดนะ
ไอ้เหี้ยเนาะเออแล้วลีได้เลย ลีได้
เดี๋ยวเขาก็ใจอ่อนนะทุกคน อันนั้นเหรอ ไปดีไป น้องข้าวโพดไม่ต้องซูมเยอะละไม่ต้องซูมเยอะละ มาพักให้กินดิ ร้อนมากเลยตอนนี้ ท่านล่ะท่านโอ้ยได้เลยเชีย ท่านเอ๋ เบิ้ลนั่นแหละ น้องใจอยู่ น้องใจอยู่ อยู่ท่านล่ะน้องใจอยู่ น้องใจอยู่ น้องใจอยู่อ่ะได้ยินลูกกูมั้ยน่ะ
给去去去搞的给，给路上去吧，给没得干了。
โอ้ น้องข้าวโพด เขาไล่เรากลับเฉย
นั่นลีได้เหรอ
นั่นลีได้ก็เอ๊ะ
เลย吧
ผมบอกไม่ไปแล้วผมบอกเขาบอกไม่ไปนะ ไอ้ท่านชุนพูดเสีย
没吧
ผมบอกเอาน้องพัดกลับไปได้ไหม เขาบอกไม่ให้กลับนะ เขาเป็นแล้วทุกคนทุกทีผมชวนเขาไปเขาจะกลับนะน้องข้าวโพดนะ อีกอย่างเขาไม่สบายด้วย
ลีเนี่ยโอเค
这个来吧，那是吧，你我出来是干嘛这个？
เหมือนเขาจะจำเราไม่ค่อยได้อะอยู่ๆเขาก็พูดมาว่า เราเนี่ยมาจากไหนก็ไม่รู้เขาบอกมาอย่างนี้นะแต่น้องพัดเนี่ยจำผมได้
โอ้โหรู้เรื่องเลย
แม่เขาเป็นไรอะน้องข้าวโพดบอกแม่เขาเป็นไร ไม่เป็นไร ก็เหมือนเขาไล่เราแล้วเขาไม่ให้เราเอาลูกกลับด้วยผมเองก็ไม่ได้เตรียมตัวที่จะมานอนโดยตรงนะ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ทิ้งเขาแน่นอนทุกคนผมเนี่ยจะกลับมาแน่นอนเดี๋ยวผมเนี่ยจะกลับมานอนเป็นเพื่อนเขานะจะเอาเพื่อนที แล้วก็น้องมอสมานอนเป็นเพื่อนด้วยนะแล้วก็น้องข้าวโพดมานอนเป็นเพื่อนผมด้วยนะ เดี๋ยวผม
给去去去快点给。
โอเคโอเคเขาไล่ผมกลับแล้วนะ โอเคเข้าเนี่ยผมจะไว้เนี่ยทุกคน
เนี่ยนะ
จะกลับแล้วก็
เออคีโอได้นะอีสามเมกเลย
เออใช่ใช่เขามี
给去去去快点给。
เดี๋ยวน้องที่อะอยู่กับแม่ไปก่อนนะรู้ป่ะเดี๋ยวมานอนด้วยนะรู้ป่ะ ดูแลแม่ดีๆนะโอเค ก็โอเค ตอนนี้คือแม่เขาบอกว่าเป็นใครก็ไม่รู้จะกลับไปได้ยังไง ทำไมแม่เขาไปถึงเป็นอย่างนี้ไม่รู้ทุกคน แต่น้องพัชเนี่ยจำผมได้นะแต่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะมานอนเป็นเพื่อนแม่เขานะในเมื่อแม่เขาไม่กลับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเรียกเพื่อนทีแล้วก็น้องมอสแล้วก็น้องข้าวโพดมานอนเป็นเพื่อนน้องแม่น้องพัชนะ ก็คือเราต้องรีบกลับก่อนทุกคน ก่อนที่มันจะมืดไปมากกว่านี้นะจะรีบไปตามเพื่อนมานะแล้วก็มานอนเป็นเพื่อนเขานะทุกคน ก็ยังไงก็ไม่ทิ้งเขาแน่นอนนะแต่เหมือนกับแม่เขาเนี่ยจำผมไม่ได้นะแปลกมากเลย วันก่อนที่ผมมาส่งเขาเนี่ยเขาก็ยังพอจำผมได้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะกลับกันนะ